สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอพิเศษนะคะ ครูจะมาสอนต่อความยาวของตัวเสื้อ อ่าจากที่ให้ดูไปแล้วนะคะ จากที่มีแพทเทิร์นให้ดูไปแล้ว แต่บางคนก็ยังงงนะคะ การต่อตัวเสื้อที่เป็นดอกหกเหลี่ยมเนี่ย เออจริงๆแล้ว มันจะว่ามันยากมันก็ไม่ยาก จะว่ามันง่ายมันก็ไม่ง่ายนะคะ ถ้าใครตัวเอ่อถ้าใครถัก ถักเสื้อต่อดอกหกเหลี่ยมได้เนี่ย ครูถือว่าเก่งนะคะ เก่งในระดับหนึ่ง เพราะว่า ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นต่อแบบลายเอ่อที่เป็นดอกสี่เหลี่ยม เราก็จะต่อค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าเราจะทำวิธีการเว้าหรือวิธีการอะไรก็จะต้องทำครึ่งดอกอะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของการต่อดอกหกเหลี่ยมจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งถ้าไม่เข้าใจนะคะ ครูก็พูดซะยาวเลย ถ้าถ้าใครเป็นแล้วผ่านเนาะ ถ้าใครเป็นแล้วผ่านนะคะ อันนี้ครูจะมาสอนสำหรับมือใหม่หรือใครที่ยังงงๆอยู่นะคะ จากแพทจากแพทที่ครูให้ดูไปแล้วนะคะ มันจะมีการต่ออันนี้เริ่มแถวที่สองนะ แถวที่หนึ่งนี่คือเรียบร้อยแล้วเนาะ แถวที่หนึ่งกับ ทำคอทำแขนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาถักวนความยาวของตัวเสื้อนะคะ เอ่อเราจะเริ่มจากการต่อสามมุม สามจุด หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากแพทที่ครูให้ดูไปแล้ว อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาต่อกัน ครูได้ใส่เข็มกลัดนะคะ ทำเข็มกลัดให้เห็นเป็นจุด อ่ะ เราก็จะเริ่มต่อจุดแรก ในที่นี้ครูใช้ดอกที่ครูสอนถักเสื้อจากวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ ฉะนั้นว่าวิธีการต่อก็จะอยู่ที่โซ่หนึ่ง แล้วครูก็ทำพอสองคอ มาถักส่วนที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ อันนี้ต่อดอกแรกนะ อันนี้ตามลักษณะของลายนะคะ ตามลักษณะของลายครูใช้โซ่หนึ่งในการเชื่อม ถักให้ดูเลยเนาะ นะคะ ตามครูมาทีละ ทีละจุดก็ได้ สำหรับมือใหม่นะคะ อ่ะ แล้วเราก็มาลงตรงนี้ ลักษณะของงานต่อหกเหลี่ยมจะเหมือนกัน ต่างกันที่ลายดอก แต่วิธีการต่อจุดที่ต่อจะเหมือนกัน จุดที่ต่อจะเหมือนกันนะคะ สำหรับดอกหกเหลี่ยม อันนี้เป็น ดอกแรกของแถวที่สองเนาะ ถ้าเราจะ ถักความยาวของตัวเสื้อนะคะ อ่าเดี๋ยวครูถักไปก่อน แล้วเดี๋ยวครูมาอธิบายนะคะ อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะดอกที่หนึ่งของแถวที่สอง เราจะถักเชื่อมสามจุดจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามตามผังลายนะคะ เมื่อเราเชื่อมดอกสุดท้ายนี้แล้วเราก็มา ถัก ให้ได้ตามลักษณะลายของดอกที่เหลือในที่นี้มันมีหกดอกถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะคะ อันนี้ถ้าเราจะต่อความยาวของตัวเสื้ออันนี้คือแถวที่หนึ่ง ครูพูดผิด ถ้าเราจะต่อความยาวของตัวเสื้อ อันนี้คือดอกที่หนึ่งแถวที่สองอืมครูขี้เกียจอัดใหม่ นะคะฟังใหม่นะถ้าเราจะต่อความยาวของตัวเสื้อ ดอกนี้คือดอกแรกของแถวที่สอง เราจะต้องต่อให้มันได้สามมุมแบบนี้หนึ่งสองสามดูตามแพท อ่ะ คราวนี้ดอกต่อไปดอกต่อไปเราก็จะต่อแบบไหน เรามาดูดอกต่อไปนะคะดอกต่อไปก็คือดอกที่สองถูกไหมเราก็จะต่อหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุด อ่ะเริ่มต่อกัน อันนี้เราก็ถักดอกมาครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ สำหรับลายนี้นะ เริ่มต่อจุดที่หนึ่ง ตามครูมาทีละดอกนะคะ ถ้าเข้าใจก็คือใช้หลักการเดียวกันสำหรับวิธีการต่อดอก หกเหลี่ยม อ่ะ อันนี้ครูก็ต่อจุดที่สอง ต่อไปก็จะเป็นจุดที่สาม ตามลักษณะของลายนี้ครูใช้โซ่หนึ่งในการเชื่อมนะคะ แล้วก็เชื่อมอีกหนึ่งจุด อันนี้ดอกที่สองนะ เมื่อครบแล้วเราก็กลับมาทำ ลักษณะของ เอ่อกลับมาทำด้านที่เหลือ นะคะด้านที่ไม่ได้เชื่อมนะ อ่ะดูทีละดอกเนาะ เรามาดูดอกที่สองนะคะ ดอกที่สองเราก็จะเชื่อมหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดนะคะ อันนี้คือดอกที่สอง ลักษณะของงานต่อดอกนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดแล้วเก็บซ่อนด้ายนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราต่อผิดเนี่ยเราก็จะได้หาจุดที่ที่มันจบถูกนะคะให้มันถักเรียบร้อยก่อนให้เราโอเคก่อนเราจึงตัดเก็บซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราอย่าพึ่งนะ เพราะถ้าเราต่อผิดแล้วมันจะหาจุดไม่เจอเพราะว่าเวลาเราซ่อนด้ายไปมันจะเนียนไปกับงานนะคะ มันจะทำให้เราหายาก ให้มันโอเคก่อนให้มันให้เราต่อชิ้นงานแล้วมันโอเคก่อนนะคะแล้วคอยตัดซ่อนด้ายทีละแถวก็ได้ อันนี้ดอกที่สอง อ่ะคราวนี้มาดูดอกที่สาม เรามาดูจุดที่เราจะต่อดอกที่สามกันนะคะ จุดที่เราจะต่อดอกที่สามก็จะมีจุดที่หนึ่งจุดที่สองอ่ะ จุดที่สอง จุดที่สามแล้วก็จุดที่สี่ อ่ะเรามาเริ่มต่อกันนะดอกที่สามละ อ่ะเราต่อจุดที่หนึ่งค่ะ ครูจะทำให้ดู ดอกนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ เพราะว่าลักษณะการต่อมันจะเหมือนกันละ จุดที่สอง ต่อไปก็เป็น จุดที่ สาม จุดที่สี่ค่ะ แล้วเราก็กลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ตามลักษณะของลายนะคะ ครูตกกล้องหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเราก็ถักให้ครบตามลักษณะของลาย อ่ะอันนี้ก็จะคือดอกที่สาม นะคะอันนี้ก็ดอกที่สามนะคะคราวนี้เรามาดู มันจะเป็นลักษณะของการต่อดอกที่มันซ้ำละนะคะ ดอกที่สองเราก็จะต่อสี่จุดใช่ไหมคะพอดอกที่สามเราก็สี่จุดเหมือนเดิม ดอกที่สี่ดอกที่ห้าดอกที่หกเราก็จะต่อสี่จุด เริ่มแรกเลยนะคะจะผิดหรือถูกนี้มันอยู่ที่การขึ้นดอกแรก นะคะมันอยู่ที่การขึ้นดอกแรกพอดอกที่สองดอกที่สามลักษณะการต่อก็จะเหมือนกัน ต่อมาเรื่อยๆนะคะให้ต่อดอกที่สี่ดอกที่ห้ามาเรื่อยๆเราจะเจอกันอีกทีตอนที่เราจะต่อต่อให้มันเป็นวงกลมนะคะตอนที่เราจะเชื่อมให้มันเป็นวงกลม อ่ะอันนี้ลักษณะงาน นะคะ ต่อมานะเราจะเจอกันตอนที่เราจะ เชื่อมให้มันเป็นวงกลมด้านนี้ นะคะ เราต่อจนมาถึงดอกสุดท้ายนะคะที่เราจะเชื่อมให้มันเป็นวงกลม ดอกสุดท้ายที่เราจะเชื่อมให้มันเป็นวงกลมลักษณะของงานที่เหลือจะเป็นแบบนี้นะคะจะต้องเหลือการเชื่อมจุดที่หนึ่งจุดที่สอง จุดที่สามจุดที่สี่แล้วก็จุดที่ห้า นะคะ ดอกสุดท้ายจะต้องมีห้าจุดเดี๋ยวครูใส่เข็มกลัดให้ดู ดอกสุดท้ายที่เราจะเชื่อมนะคะเราก็ต้องเชื่อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แบบนี้ จึงจะถูกอ่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมกัน อันนี้คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ จะต้องเชื่อมแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันมันจะไม่ลงตัวนะคะ ถ้าถักตามครู ครูคิดว่าทำได้ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนวิดีโอได้นะ หรือไม่งั้นก็ดูไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำตาม หรือไม่งั้นก็ ทำไปด้วย แล้วก็ดูวิดีโอไปด้วยก็ได้ค่ะ เพราะครูคิดว่ามัน มันไม่ยากนะ ถ้าทำตามครูมา อ่า อีกหนึ่งจุด อ่า ตกร่องหรือเปล่า <laughs> จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะคะ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายละ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำด้านที่มันยังไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ตามลักษณะของลาย ตัดจบเลย แล้วก็ซ่อนได้ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูลักษณะงานที่ได้ เห็นไหมว่าดอกสุดท้ายเราจะต้องถักทั้งหมด นะ เราจะต้องเชื่อมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะต้องเหลือดอกตรงนี้นะคะ หนึ่ง เห็นไหม จะต้องเหลือหนึ่ง ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการ ต่อความยาวของช่วงลำตัว ลักษณะของการเริ่มกับการจบนะคะ จะเหมือนจะจะเหมือนเดิมทุกอย่าง นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปให้ได้ความยาวของ เอ่อ ตัวเสื้อเป็นที่ต้องการนะคะ โดยเริ่มดอกที่หนึ่งจนถึงดอกสุดท้ายอย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้ว อ่ะนะคะทีนี้ถ้าเราจะเริ่มต่อไปอีกเราก็จะเริ่มดอกที่หนึ่งอย่างที่ครูทำให้ดูไปแล้วนะคะดอกที่สองดอกที่สามดอกที่สี่จนถึงดอกสุดท้าย ลักษณะของการต่อดอกหกเหลี่ยมก็จะเหมือนกันนะคะจะต่างกันที่ลายแต่ลักษณะของการต่อตรงจุดที่เป็นมุมนะคะจะเหมือนแบบนี้จะเหมือนกันพูดง่ายๆนะคะ หวังว่าทุกคนทุกคนทำได้นะคะครูหวังว่าทุกคนทำได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ